ครับ สวัสดีครับ เจอ เรากันอีกแล้วนะสองคน วันนี้ก็ จะบอกว่าไงอะถ้าทุกคนเนี่ยไม่เห็นคลิปนี้ที่หลังนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนแรก ผมไม่ได้เปิดอะไรน้องผมมันโจหัวไปแล้ว <laughs> ว่า ขี่รถไปสัตหีบนะครับ เชียงรายสัตหีบ ตอนแรกก็คือว่าเราจะเดินทางกันทั้งหมด 4 คันเนาะ
อ่าฮะ
ตอนนี้โดนเทเหลือ 2 คันนะครับ ก็เลยต้องใส่กระบะไปนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับข้างหลัง มัดไปแล้วเห็นปะ
จะขับไปสองคันก็แบบ ก็นะก็กระไรกระไรอยู่อะแล้วไปกลับมันระยะทางมันไกลด้วยครับก็เลยวิธีดีๆที่สุด
ก็ ครับก็เป็น 2,000 โลอ่ะ ถ้าไปกลับก็คือ 2,000 โล ระหว่างก็คือเชียงรายสัตหีบนะครับ ก็ เหมือนผมก็ได้กลับบ้านด้วย ตั้งแต่มาอยู่เชียงรายก็ 3 ปีแล้ว
อ่าฮะ
เนาะโอเคนะครับ
ใช่
แต่ว่าเนี้ย ระหว่างทางเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรมากหรอก ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงเช้าเนาะก็ จะทำเวลาให้ถึงให้ไวที่สุด แล้วก็กิจกรรมพรุ่งนี้ง่ายๆเลยเราก็จะไปเที่ยวทะเลกัน
อืม กินเหล้าครับกินเนี่ย
กินเหล้า <laughs> นะ
กินเหล้าเบียร์
แล้วก็ผมจะมีเอาระยางลงไปด้วย แล้วก็จะมีพี่ๆที่มาหาด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเจอกัน ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพแล้วนะครับ วัยรุ่นกรุงเทพ
โอ้โห เหยียบคลัตช์ไปประมาณ3-4 หมื่นทีแล้วครับโอ้โหรถติดชิบหาย
ก็7 โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ขี่มาจะทุ่มแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
6:04 6:50
6:50จะทุ่มแล้วครับ
อีก 2 ชั่วโมงพอดีพอดี
ซึ่ง ยังไม่พ้นกรุงเทพ
ไม่ถึงไหนเลย
ก็ตอนนี้ก็จะกำลังจะถึงสุวรรณภูมินะครับ คาดไว้ว่าประมาณ3 ทุ่ม โดยประมาณนะ ก็ตอนนี้ก็พ่อโทรมาถามแล้วถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยก็ ดีใจดีใจนะ เปิดกล้องมา มีหมึกมีกุ้งมีอะไรไว้รอ
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งนะ ครับ ก็ ยังเดินทางกันต่อ ผมเหนื่อยมากเลยเนี่ย
ก็ทุย
ปวดหลังมากเลยเนี่ย นั่งแล้วปวดหลังเลยเฮีย ครับโอเคครับก็ลืมบอกว่าทริปเนี้ยไม่ได้มีแค่2คนนะ มี อีก1คันนะครับก็จะเป็น ดีมเนาะก็คือแฟนของนนท์แล้วก็น้องหญิงแล้วก็ ดาวิน
วิน ยาย
แล้วก็คุณยายด้วยมากันครั้งนี้นะครับทริปทะเล จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันโอเค
A few moments later.
เป็นไงบ้าง
โอ้ปวดหลังหลังเสียแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ไม่ไหว
<laughs> ฮะ ตอนนี้อยู่ไหนวะ
อยู่ละลายซับ
อยู่ละลายซับครับ
ละลายซับกะลา
ละลายซับกะลาดเดี๋ยวพามาดูกันพามาดูกันฮะ
เดี๋ยว หาขโมยของกัน
นี่ฮะ
สูงไหน
มาถึงก็เจอเสี่ยเฟิร์สเลยฮะ
ใครเนี่ย
พักขาพี่ออฟใช่ไหม ออฟพ้น
นี่ฮะ
ชินเลยโชว์
โชว์
ได้ไม่รถตู้ไปก่อนพี่
เนี่ยฮะ อันนี้มารู้จักเจ้าของสำนักก่อนเลยฮะ พี่โอ่งครับพี่โอ่ง วันนี้พี่โอ่งฮะหัวหน้าแก๊งมาฮะ อันนี้น้องวุฒิฮะ อันนี้สวนะครับ44 ปี นี่ครับ อันนี้รถสว อันนี้รถของพี่วุฒินะครับ พามาดูหน่อยพามาดูก่อนเดี๋ยวหาว่ามาถึงที่นี่ไม่ดูไหนไม่ไปไหนอะไรอย่างงี้ละลายซับเป็นไงนี่รถน้องวิวฮะ นี่ครับ อันนี้ก็คือที่เด็ดเลยนะบอกเลยนะดูนะเห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่าแต่ละคันเห็นป่ะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยฮะ ก็ถึงละลายซับแล้วนะครับ
อ๋อมันติดโซ่พี่โอ่ง
ใช่ครับติดเลยเพราะว่ายางมันสเปคใหญ่กว่าดันหลอบอ่ะ
แต่เขาก็จะงงกันว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรวะพรุ่งนี้มีอะไรกันวะ
เหลือชิดโซ่ประมาณสัก3 มิล
<laughs> วันนี้ก็จะมา
นะฮะ
พรุ่งนี้ก็จะไปมีทริปของนักคมขมคอนะครับ
พรุ่งนี้ไปลงเรือกี่โมง
ไม่รู้เอาให้พี่ต้น
แผนพรุ่งนี้ลงเรือสัก11 โมงพี่
ขึ้นบ่ายกี่โมง
บ่าย 1บ่าย 2แล้วแต่ดูสภาพน้องๆก่อนถ้าไหวก็
โคตรเพลียเลย ลงทะเลเนี่ย
ลงทะเลฮะ เนี่ยไปดูรถอยู่2 คันอยู่ท้ายรถน่ะ ท่อขูดมาด้วยน่ะ
โดนกันเองเหรอ
ไม่ใช่สวิงอาร์มขูดกับเหล็ก <laughs> ท่อรถมันโยกพี่ โอเคนะเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวขอคุยกับพี่ๆเขาก่อน
เอ้าเหรอ
แล้วบาร์โค้ดอะพี่
Tomorrow.
ตี 5พี่เมื่อคืนนอนอ่ะ
สดชื่น สดชื่น
ง่วงดิพี่อ่ะ
นี่ครับก็จะมีพี่โยธานะฮะมาเที่ยวด้วยมาเที่ยวหา สวัสดีครับ <laughs> นี่มาหา มีการบอกว่าอ้าวนึกว่าขี่มาที่ไหนได้นี่ครับ โดนเทไง จาก4 คันเหลือ2นี่ก๊อกน้ำมันพังครับเพิ่งไปซื้อโอลิงมาเดี๋ยว
ใครถามมึงวะ มีคนถามไหมเนี่ยมึงตอบเขาเนี่ย
อันนี้พี่ชายผมแต่บางทีก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกพี่เท่าไหร่ เวลาเรียกพี่ผมมาครับผมก็ต้องนี่ดู
โอ้โห
นี่พี่ชาย
ใช้มือเหรอ
นี่พี่ชาย
เอ้ย
สำหรับพี่ต้อมคืนนี้ครับ
พี่
เออเป็นไงวะ
อะไรนะครับ
สำหรับพี่ต้อมคืนนี้
<laughs> วันนี้อยู่ยาวเลยนะ
นี่ไอ้นุ่นเป็นแป้งกูก็กลัวเต็มที่แล้วนี่มึงเล่นสี่สเปรย์เหรอกูจะไม่เหลืออะไรเลยเฮียคืนนี้
มากี่โมงเมื่อคืนมากี่โมง
อุ้ยมาก่อนใครเลยครับ
พี่ป๋องครับพี่คนหนึ่งนะฮะก็
มา ก่อนใครครับ
พี่ป๋องอยู่ถึงกี่โมงตี 2บอกเฮ้ยเดี๋ยวรอพี่ต้อมมาก่อนแม่งตี 2อยู่ข้างหน้าเลยฮะ
เฮ้ยรถติดเหรอ
รอพี่อะแหละโถ่เอ้ยอยากจะด่าแต่ก็ไม่อยากจะด่า
ไอ้นนท์เอาไมค์ไปคนละตัวกูไป
โอเคครับก็เดี๋ยวจะ เมื่อคืน
ถามเขาก่อนก่อนจะส่งให้เขาอะถามเขาด้วย
จะถ่ายก่อน เมื่อคืนจะถ่ายจะไปถ่ายวิดีโอเนาะจะถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่เลย แล้วก็พี่ป๋องก็มาใช่ไหมฮะที่สัตหีบพี่ๆมาก็ดูแลกัน ก็วันเนี้ยแผนเดี๋ยว 11 โมงจะ ออกไป ทะเลนะครับก็จะพาไปเที่ยวเกาะเพื่ออะไรเนี่ย ฮะจะพาไปเที่ยวเกาะครับแต่แล้วก็กิจกรรมวันนี้เดี๋ยวไงมาดูกันก็จะมีพี่ๆจาก
เออได้ยินชัดเจนมากขึ้น
แปดริ้วเข้ามาแล้วก็จะมีน้อง จากระยองเข้ามาหาด้วยครับวันนี้นะยังไงเดี๋ยวก็ ว่ากันนะฮะยังไงขอบคุณมากครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกัน ไม่ต้องให้แล้วไม่ต้องถ่ายแค่นี้แหละ
เฮ้ย มึงลืมกดเปิดอะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
พี่ต้นเคยขึ้นเขา
สวัสดีครับวันนี้อีกวัน
ครับ ใช่ครับวันเสาร์
แล้ววันเสาร์ <laughs> เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
มาจากนู่นอ่ะ
ฝากไว้ก่อนครับ ก็วันนี้อีกหนึ่งวันเนาะ
อ่าฮะ
เรา เป้าหมายไว้ว่าจะไปเกาะนะครับ
เดี๋ยวพี่กระโดดเรือแป๊บ
กระดกเบี้ยก่อนเยดโดไอสัตว์ชิล ชิล
ที่สุดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้นอนดีกว่า
นอนน้อยแต่นอนนะ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะนะครับเมื่อคืน
ที่จริงถึงเมื่อวานประมาณสัก ค่อน5 ทุ่มแล้วครับแล้วก็ถึงบ้านก็เพลียกันก็เลยไม่ได้อัปเดตว่าถึงแล้วอะไร
อ่ะฮะ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรมากมาย นะครับแล้วก็อีกอย่างแล้วเมื่อคืนเนาะนนท์ก็นอนน้อยด้วย
ใช่พี่
ลูกร้องตีสี่
อ่า
ตีสี่ผมจะนอนแล้วนนท์ก็พาลูกออกไปขี่รถเล่นแล้วกลับมานอนต่อ
อ่า อ่าฮะ
นะฮะก็ตอนนี้ก็จะมาเที่ยวกันแล้วนี่ดูให้ดูก่อน เปลี่ยนจากขับรถนะฮะก็จะเป็นขับเรือ
ขับเรือ
มาดูกัน นนท์บอกว่าเดี๋ยวจองหัวเรือก่อนเลย
นะฮะ
กินเบียร์ชิล
ชิวๆนั่งชิวๆแล้วแต่
ใครไม่มาก็ตามนั้นน่ะ <laughs> พูดไปก็ได้หาว่าอวด นะฮะ
โอ้ย
เนี่ยครับก็อยู่กันแล้วมีพี่ต้อมกับน้องหญิงแล้วก็ออมตัง นี่ เห็นไหม ไปหามเดี๋ยวหามถือกล้องไว้ว่า ถ่ายไว้อยู่
นี่ฮะบรรยากาศ โอเคนะแจ๋วมาก มีเด็กๆมาครับ ตัว
ใช่
นักกีฬาเรือใบครับ ที่นี่น่าจะเป็นสมาคมคล้ายๆถ้าเป็นทางเหนือก็จะเป็น
สมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยครับ
สโมสรฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทางนี้จะเป็นเรือ เดี๋ยวแป๊บนะครับขออนุญาตยกเบียร์ก่อน
นี่ คอแห้ง
นี่กล้องหน้ากล้องหลังในกล้องหน้า
อันนี้กล้องหลังกล้องหลัง
อ๋อ แอนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
นะครับในช่วงนี้นะฮะดูกันว่าไอ้หนุ่มเมืองเหนือมึงมาทะเลแล้วมึงจะดกเบียร์ได้อย่างที่พูดหรือเปล่ามาดูกัน
ทำไมฮะ 5 4 3 2
3 2 1 let's go ยกให้หมดภายในหนึ่ง
ไป เรือเมาเรือเหรอกระจอก
โอ้ยสัตว์ไปอ้วกหน้าเรือด้วย
ตายกู
อ่ะ มันหมดแล้ว
เอากดแล้ววะ
ปิดก็ได้
นี่พี่กดไลค์ไว้
ไม่กระดกเบียร์ของง่ายๆมึงไม่กระดกไม่ได้
โชว์ให้น้องดูหน่อย
ดูไว้ขวัญตาแล้วจะหาว่าพูดแล้วจะหาไม่ได้ไอ้เหี้ย พร้อมยัง
หลักการที่สองคือ เริ่ม แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะ ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ
หมดแล้ว
โอ้โหว่าบอ
เรือมันแรง
ตอนนี้ฉันกำลังจะไปหา ต้นไม้ใหญ่ๆให้นายปักไว้ตรงเบียร์ตรงนี้ นายรอฉันตรงนี้สักครู่
เรือรอบๆ เดี๋ยวใช้ไอ้พ่อบ้านเอาเรือไปเก็บก่อนนะฮะตอนนี้ ทำดีๆนะอย่า
มามาเตรียมมัมไตรมัมครับ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวคาถาเหรอ ภาษาอะไร ไปไกลมากเลยนึกความไปถึงตีนเกาะฝั่งนู้นนู่นน่ะ
ไก่ไป
เอาเลย
นี่คนอยู่เฉยๆได้หมึกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยปลาทูป่ะน่ะ
รสชาติเป็นไง
ดี
หมึกสด
มันแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ได้มีความเค็มไม่ มันหอมหอมหวานหวาน
ก็น้องก็แช่น้ำตาลมาซื้อมือมาเมื่อเช้า
บอกไม่ถูก แต่มันไม่ได้มีความกลิ่นแรงของหมึกอ่ะ
อ๋อ
ชอบ
ชอบ
thank you
<laughs>
โอ้ยของจริงครับของจริงจริงจริง รู้จักฮิรุโกะเซียนเบ็ดหรือเปล่าคุณน่ะนี่ ของจริง
เฮ้ย
ดู
อันนี้ปลาอะไรบอกเลยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวทำที่เขาทำกัน อย่างนี้
ทำไง
แล้วก็อย่างนี้ อุ้ยกลับมือ
เอ้ยมันไม่มีฟัน
นี่ ดู ของจริงนะครับผมของจริงนะครับอย่ามาล้อเล่นกับผมนะ เอาจับดิเอาจับดิ
อ่ะจับมาอ่ะ
โอ้
ให้น้องออก
แน่นอน
ผมกัน
เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ต้องมีพวกกระแสน้ำด้วยไง
ลองหันไปมองข้างหลังสิขาวขาว
พี่ต้อมรับเมื่อกี้พี่ไปนู่นละ
ไหนอะ
พี่เพิ่งออกมาเมื่อกี้
เหรอ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยสองลำนะ เฮ้ยไปปากหน้าวน
ดีนะ แล้วแล้วแล้ว
น้ำหนักนะ รอแม่งกลางลำแม่งเลยปากก็ว่า
อีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ยลืมเอาลำโพงมา
ก็เดี๋ยวมาอยู่รถคันนู้น
อ๋อเออลืม
ตอนนี้อยู่ไหน
บางสเรย์
บางทะเล
Yes นะ บางสเรย์เดี๋ยวขอไม่อยากคุยกินเบียร์กันหิวเบียร์
มันพูดแบบจริงๆแล้วคืออยู่บางแสน
จริงๆอ่ะที่จริงเอา
บางแสน
สาระ
บางแสน แล้วมันแยกไอ้นี่อาณาจักรแบบปกครองตนเองเป็นบางสะเล
เอาสาระ เอา
จริง เราไม่เคยอ่านประวัติศาสตร์เลย
ตอนนี้มีใครมาบ้างแล้วตอนนี้
ตอนนี้มีต้นระยองครับต้นระยองแล้วก็น้องชาติแล้วก็พาลูกสาวมาด้วย
นี่ครับต้นครับ พาน้องสาวมาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
น่าจะแล้วก็น่าจะแค่นี้ครับ ไม่น่ามีใครแล้วเพราะว่าไม่มีใครครบหรอก
วันนี้อยู่กับใครบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ทุ่ม 16 นาทีครับ
อ่า
อยู่กับงาน SR ริมเดอะบีชนะครับ
ริมเดอะบีนะฮะ
มาก่อนงาน1 อาทิตย์ครับเหลือ
<laughs> เหลือ
ได้2 อาทิตย์ มาก่อนงาน 2 อาทิตย์
นี่ฮะ ก็มาครับพี่โยฮะมา
นี่ถ้ามันมาใกล้อย่างงี้ไม่
โอ้โถ เอ้ย
เอาตบมือ
โอเค
ขอบคุณครับผมครับ
เดี๋ยวไม่เห็นพี่โยไม่เห็นพี่โยด้วย
เอาเลย
นี่นะก็มา
ของเล่นมีของเล่นด้วยเป็นไง
ก็พี่น้อง SR มากันนะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับสำหรับริมหาดวันนี้นะครับ
<laughs> น้องเกดมานะ ยังไงครับ
สวัสดี ข้างๆเต็นท์ข้างๆโต๊ะข้างๆด้วยกันนะครับ
แต่ไฟมันหายเลยเนี่ย
เอาสั่งไว้ให้เป็นแบบนี้ให้มันกระพริบกระพริบไว้
อ๋อให้มันสลัวหน่อย
มันจะได้แบบมีแบบเหมือนไฟวิบวับวิบวับ
ครับ
ไม่ให้นิ่งปกติเฮ้ยนนท์ลูกมึงมองหน้ากู เอ้ยลุงขอโทษลูก
ก็ เนี่ยนะครับก็มา
ลุงขอโทษเอาเรื่องมึงเอาเรื่องนะ
เล่นๆกันก็
เอาดิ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 
วันนี้
ต้องขออภัย
เนี่ยครับก็มีพี่ๆก็มา
สมาชิกที่อยู่ข้างๆด้วยกันนะครับวันนี้ฮะอาจจะเสียงดังอะไรไปก็ขออภัยด้วยกันนะครับไม่ต้องด่าผมนะด่าต้นคนเดียวครับ
เที่ยวมาหานะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไร
มันเป็นคนคิด
สำหรับรองเท้าข้างซ้ายนะครับอย่าลืมเพี้ยงข้างขวามาด้วยนะครับ เด็กก็ใส่กลับบ้านไม่ได้นะครับไม่เอาครับใส่ไม่ได้ครับ
ข้างซ้ายไม่เอาเหรอ เอาข้างขวามาด้วย
เอาเพี้ยงข้างขวามาด้วย
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนดึงเกมออกจะให้ขึ้นทุกวันเรา
ครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับแต่วันนี้เราจะเดินทางกลับเชียงรายกันแล้ว
โคตรเปื่อยเลยโคตร เปื่อยทั้งมัน
<laughs>
มาพักไม่ได้มาพัก
พักผ่อน มาพักผ่อนเหมือนไม่ได้พักผ่อน
นอนตี 3 ตี 4ทุกวัน ไม่ได้เที่ยวนะกินเหล้าเหมือนเดิม
<laughs> กินเหล้า <laughs> ก็เนาะมาได้เจอพี่ๆน้องๆเบิ้ลตด
ไอ้เบิ้ลสด
<laughs> แต่ตอนเนี้ยกินตดมาละ เอาง่ายๆก็เหมือนสรุปงานหน่อยสรุปงานวันนี้ก็อารมณ์ประมาณว่า เรามาเที่ยวเนาะ คือถ้า มัน จะบอกว่างี้ไง งานน่ะมันมีงานมอไซค์งานก็คืองานพี่อึ่งแหละถ้าแกไม่ได้เลื่อนเราก็จะคงได้เจอพี่น้องเยอะกว่านี้เนาะ ก็คือว่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยไม่เป็นไรก็คือไหนๆเพราะว่ามัน มาคือลางานตั้งใจจะมาแล้วอะไรเงี้ย
ตั้งใจจะมาละ
ก็ได้ไปเจอพี่โอ่งเนาะแก๊งละลายซับนะครับ ก็ได้เจอพี่ๆ SR เสร็จแล้วก็อะไรนะข้างหน้ารถชนกันเหรอ
ไม่เขาทำรถ
ถนน ก็ได้เจอพี่โอ่งได้เจอพี่วุฒิได้เจอวุฒิได้เจอเฟิร์สได้เจอเพื่อนก่อนเนาะเสร็จแล้วก็ได้เจอ
อ่าฮะ
วันแรกก็คือได้เจอพี่ๆแล้วก็ได้เจอพี่ป๋องที่อยู่สัตหีบนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เจอพวกน้องๆ ก้องซ่าอะไรพวกนี้ทุกคนได้มากัน ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นน้องๆที่เล่นเรือใบอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่ง ก็มาหาก็น้องๆก็มาดูแล
พี่โอมีพี่โอมาจากแปดริ้ว
พี่โยมาจากแปดริ้วน้องต้น
แล้วก็ ต้นระยองครับ
มาจากระยองมาหา
พี่นุ่นด้วยพี่นุ่นก็ขับจากกรุงเทพตามไปเหมือนกัน
พี่ ใช่ ก็มีวันนั้นก็มีนุ่นตามมาด้วยแล้วก็มีพี่ต้อม นะพี่ต้อมก็คือ
ใครนะใครนะใครนะ
ต้อม
นับถือเขาเปล่า
พี่ชาย
เรียกเรียกแบบนับถือคือ ถ้าไม่นับถือคือ
เฮียต้อม หยอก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  นะก็ถ้าพี่เห็นมาเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะพี่ต้อมนะ บอกก่อน ก็มีความสุขดีครับยังอันนั้นวันที่2ก็คือเราได้ไปเที่ยวเกาะ
อ่าฮะ
ไปหาได้
ไปเกาะ
ไปเที่ยวเกาะกันไปขี่เรือยางมาเห็นแบบเอ้ย มันมียังไงบ้างอะไรเงี้ยได้มาเห็นชีวิตในส่วนหนึ่งของผมอะไรเงี้ยน้องได้มาเที่ยวเนาะ
อ่า
ได้พาเที่ยวเกาะได้ไปเจอแบบเรือใบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็ อีกวันหนึ่งวันเมื่อวาน ก็ไปกินข้าวกันนะฮะก็ที่ครัวแสมสาร
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ไปหาด
ไปหาด
หาดนางรำ
นางรำแล้วก็ได้ไปเจอย่าด้วยไปเจอย่าคุณย่าของผมเองนะครับแล้วขากลับมาก็ได้ไปกินข้าวร้านพี่ป๋อง
อ่าใช่
สุขเสมอหมูจุ่มนะฮะบอกเลยว่าจะเป็นร้านลับสัตหีบถ้าใครมีโอกาสไปก็ได้ติดต่อไปหาแกได้นะครับคำ SR
ครับ อร่อยไม่ซ้ำอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เพราะจำสูตรไม่ได้ <laughs> นะฮะ
อร่อยให้6สกปรกให้10ไป
โอเค นั่นแหละฮะแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเดินทางกลับของพวกเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อาจจะมีแบบเก็บภาพบ้างไม่ได้เก็บภาพบ้างหลายๆอย่างแต่บอกเลยเมื่อวานก็อยากจะเก็บแต่ก็ไม่ทันได้เก็บ นั่งมึนนั่งอยู่ <laughs> งั้นนะหลายๆช็อตครับแล้วยังเพื่อนวา
พี่วาด้วยพี่วาก็มา
ผู้การ
เออ
นะฮะ
ฝากถึงไอ เด็กๆพี่ต้นนะไอเพิร์ดไอซ่าไอก้องเนี่ยมีนัดพี่แล้วนะเชียงรายอ่ะ
<laughs> นะ
มีนัดกันแล้วหาเวลาว่างไปเดี๋ยวดูแล
ถ้า โอเค นะครับ เนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยว่าทีมหน้าเราจะไปไหนกัน
ใช่
ต่อยังไงด้วยนะครับก็ฝากต้นกับนนท์ไว้ด้วยนะครับถ้ามาเชียงรายก็นึกถึงพวกเรา
ครับผม
นะครับถ้าผมไปกวนตีนใครอะไรเงี้ย ก็ขอโทษด้วย เพราะว่ามันเป็นสันดานของผมจริงๆขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่